เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับเรียกว่าอายังเห็นมีดอกยางสภาพยางก็ยังดูดีต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับรถไซส์มินิคาร์รถหรูรถ วี ไอ พี รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง พันแปดร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะเนาะราคาน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันทีเดียวมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ